안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของชาร์ตเพลงนะครับของ Forever One จากเหล่าแม่แม่โซนยอนชิแดหรือว่า Girls' Generation หรือว่า SOSHI นั่นเองนะครับในตอนนี้นั้นเรียกได้ว่าชาร์ตดิจิตอลของ Forever One นั้นเขามาดีแล้วก็ปังมากๆนะครับหลังจากที่ในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนถึงออกมาตั้งคำถามกันเลย ว่าทำไมยอดชาร์ตหรือว่ายอดดิจิตอลของเพลง Forever One จาก Girls' Generation นั้นถึงไม่ค่อยดีเอาซะเลยทั้งๆที่เป็นวงที่มีกระแสมากๆ และที่สำคัญนั้นการกลับมาครั้งนี้เรียกได้ว่ากลับมาเพื่อทวงความปังอีกครั้งนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นยอดชาร์ตเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่ากระแสของ Girls' Generation นั้นเนี่ยยังคงอยู่นะแล้วก็จะยังคงอยู่ยาวๆแบบนี้อีกไปนานๆเลย เพราะว่าล่าสุดนะครับยอดชาร์ตของ Forever One นั้นสามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน top ห้า นะครับของ Real Time Chart ทุกชาร์ตเพลงจากทางประเทศเกาหลีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยอดคนฟังนะครับก็ยังพุ่งขึ้นมาสูงมากๆเลย ยอดคนฟังแบบไม่ซ้ำ ไอ ดี เนี่ยแตะทะลุ สามแสน ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองนั้น Forever One จาก Girls' Generation เนี่ยก็ได้มีการ Goodbye Stage หรือว่าจบการโปรโมทของการคัมแบ็กครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปโชว์เพลง Forever One สดๆกันเลยนะครับในคอนเสิร์ต SMTOWN และก็ได้กระแสเนี่ยมากมายเลยแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆที่ Girls' Generation นั้นกลับขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งพร้อมกันครบวงทั้ง แปด คนเลย และก็มีโมเมนต์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับแถมแม่ Hyoyeon ของเรานั้นเนี่ยก็ยังเผลอร้องไห้บนเวที ซึ่งในช็อตนี้เนี่ยแฟนๆก็เอ็นดูม้ากันมากๆเลยนะครับต่างออกมาโอแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ Hyoyeon รวมไปถึงสาวๆทุกคนใน SOSHI กันอย่างล้นหลามเลยจริงๆ แถมแฟนๆเนี่ยก็ยังย้อนวันวานนะครับไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆของ Girls' Generation กันตั้งแต่เดบิวต์ในตอนแรกมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปีที่ปังมากๆจริงๆ และไม่ได้ปังเพียงแค่กระแสจากแฟนๆที่พูดถึงนะครับในตอนนี้ Forever One เพลง Comeback นั้นก็ปังมากๆ ยอดชาร์ตเนี่ยขยับขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับและก็ปังทั้งยอดชาร์ตและก็ยอดขายเลยจริงๆเหล่าโซวอนเนี่ยคงจะดีใจกันมากๆเลยนะครับที่การกลับมาครั้งนี้ของ SOSHI ของเรานั้นได้รับการตอบรับและก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆได้รับความรักมากมายจากทั้งแฟนคลับแฟนเพลงชาวเนติเซนเกาหลีนะครับรวมไปถึงแฟนๆจากด้อมอื่นๆนะครับก็เอ็นดูแล้วก็รักแม่ๆ SOSHI ของเรามากๆ new rookie girl group ของเรานะครับ SOSHI ได้รับความรักที่ดีมากมายแบบนี้เนี่ยเหล่าโซวอนก็ภูมิใจและก็ดีใจแทนนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้อง Forever One กันดีกว่านะครับว่าจะสามารถขยับชาร์ตขึ้นมาเพิ่มขึ้นกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า ในตอนนี้นะครับโซวอนทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็ลุ้นมากๆอยากให้ขยับขึ้นมาอยู่ใน top สาม และแม่ๆ SOSHI ของเราเนี่ยคงจะดีใจกันมากๆเลยนะครับที่ทุกคนนั้นรักเพลง Forever One กันมากมายขนาดนี้ ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับการคัมแบ็กครั้งล่าสุดของ Girls' Generation เพื่อฉลองครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง Forever One นั้นสามารถไปตามฟังตามดู เอ็ม วี กันได้เลย และใครในที่ได้ฟังได้ดูแล้วนะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าชอบ Forever One กันหรือเปล่าที่สำคัญนั้น อย่าลืม support SOSHI ทุกคนกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของนักแสดง ดีเจ นักร้องเดี่ยว ดารา หรือว่านักแสดงละครเวทีนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่เกาหลี หรือว่าที่ประเทศจีนเองก็ตามยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับ SOSHI ทุกคนกันนะครับ ทุกผลงานของ Girls' Generation นั้นก็ยังคงเป็น Girls' Generation อยู่ในทุกๆวันนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับ SOSHI ทุกคนกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับจิกมือ소녀시대.